สนทนาแบบ Sir We talk to you อันนี้ผมบอกเลยว่าทุกคนสามารถมาร่วมงานกับเราได้นะตอนนี้ฮะเชิญสื่อมวลชนที่กำลังดูอยู่นะครับเข้ามาจับจองที่นั่งได้เลยนะฮะตอนนี้
เฮ้ย
หลัง มาก
please please อลังการมาก ต้องบอกก่อนว่าเออเริ่มต้นปีนะฮะก็เลยคิดว่าเออเราอยากจะทำอะไรที่มาแบบมาพูดคุยแถลงไขสักนิดนึงเพราะเราก็ทำรายการกันมาจะปีนึงแล้วแต่ละเดือนที่ผ่านมาเราก็พัฒนารายการเรามาเรื่อยๆเราก็เลยอยากจะให้ทุกคนได้เห็นว่าเออรายการเราในอนาคตมันจะมีอะไรที่จะมาสนุกสนานกันในปีนี้อ่าในเรื่องของไลฟ์พูดคุยข่าวสารก็ยังมีอยู่มีแขกรับเชิญมาแบบพูดเรื่องเล่าชาวใจเผลอเหมือนเดิมอ่าเดี๋ยวขอดู roadmap เราหน่อยสิอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเตรียมไว้ที่สามารถบอกได้แล้วกันอย่างแรกเลยก็คือ YouTube ช่อง Club คนใจเผลอซึ่งจริงๆเรามีมาแล้วนะเรามีอยู่แล้วนะในนี่ยอด subscribe เราโอ้โหเป็นไงเลขเนี่ยแหละฮะก็เรามีช่องซึ่งในปีที่แล้วเนี่ยจริงๆเราเปิดมาเพื่อทำคอนเทนต์แบบ Exclusive Content ก็คือเหมือนประมาณว่าเออสำหรับชาวดิส
ใช่
เออมีอะไรพิเศษพิเศษเฉพาะอะไรให้ดูทีนี้เรารู้สึกว่าโอเค Exclusive อาจจะมีอีกในอนาคตแต่คลิปที่เราจะทำในปีนี้เนี่ยเราก็ตั้งใจว่าเออเราอยากจะทำเป็นเหมือนพวกเราอะมาทำเป็นในมุมแบบรวมกันแล้วทำคอนเทนต์อะไรสักอย่างเพื่อพูดคุยกับคนดูหรือแบบเอาชาวดิสของพวกเราเนี่ยมาอยู่ในคลิปแล้วก็เกิดเป็นคอนเทนต์อะไรใหม่ๆขึ้นมาถ้าสถานการณ์โควิดดีขึ้นเราอาจจะมีคลิปลงในช่องนี้ด้วยแต่ถ้ามันยังไม่ดีขึ้นก็อาจจะมีเป็นคอนเทนต์ที่อยู่บ้านแล้วก็ถ่ายกัน
เป็นแบบว่าใจเผลอ on tour อะไรเงี้ยเที่ยวด้วยกันสามคนหรือว่าแบบมีชาวดิสมาด้วยอะไรเงี้ยก็ต้องดูกันอีกทีเนาะแต่ง่ายๆคือมันก็เป็นช่อง
อ่า
YouTube รวมของพวกเราเนี่ยแหละ
อ๋อ refresh เลยครับเลขไม่เสี่ยงแล้วอ๋อเดี๋ยวรอดูแล้วกันแต่จริงๆช่องนี้น่าจะมีอะไรหลายๆอย่างที่เราเตรียมไว้กับทุกคนแน่นอนนะครับแต่ช่องหลักพวกเราสามคนก็ยังทำอยู่นะเพียงแต่ว่าบางคอนเทนต์เราอาจจะพลิกมันมามาอยู่ในช่องนี้แทนต่อมาฮะเป็นใจเผลอเกมครั้งที่สองถ้าจำกันได้ครับใจเผลอเกมมันเกิดจากไอเดียที่ว่าโอเคตอนนั้นเราฮิต
ใช่ครับผม
Squid Game กันเนาะแล้วมันเรารู้สึกว่าเอ้ยเกมมันสนุกมากเลยคิดว่าเฮ้ยถ้าเราลองพลิกมันมาเป็นแบบในฉบับ
ในเกม
Discord ดูบ้างเล่นเกมอะไรที่มันแบบ Discord เล่นกันได้อะมันจะเป็นยังไงก็เลยเกิดเป็นใจเผลอเกมขึ้นมาอันนี้ไอเดียมาจากน้องในดิสเลยพี่เราอยากแบบมีแบบ Squid Game เหมือนในดิสแต่พี่ทำได้ไหมอ่ะน้องขอมาประชุมกันตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้วก็ได้มาของรางวัลก็อ่ะมีคนเอา request ของรางวัลให้น้องเบลอันนี้นี่ดูผู้เข้าแข่งขันผู้เข้าแข่งขันสิบเก้าคนนะฮะแล้วก็ผู้สนับสนุนหนึ่งนะ
อา อ๋อ มี
อันนี้เฉลยได้แล้วเฉลยได้แล้วนะฮะเออนี่แหละ
แล้ว
วันนั้นที่เราแข่งไงภาพบรรยากาศคืออันเนี้ยเราเอามาแค่บางส่วนแต่ว่าเต็มๆเนี่ยก็ไปดูในช่อง
น้องเบียร์บอกว่า
Petchphu ได้แล้วก็ในปีนี้เนี่ยเราตั้งใจว่าจะมีภาคสองซึ่งก็จะมีผู้เข้าแข่งขันจากใน Discord ครับคนใจเผลอเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าโอเคมันไม่ใช่คนเดิมทั้งหมดนะเราก็ดูกันว่าใครจะร่วมสนุกอะไรกันได้บ้างเราจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาเพราะว่าตอนนั้นที่ลงทะเบียนกันก็มีหลายคนที่พลาดโอกาสไปอ๋อแล้วก็บอกอีกอย่างนึงครับใจเผลอเกมครั้งที่สองเกมจะไม่เหมือนเดิม
เขาให้มี
อ่า
เออ เกมไม่มีทางเหมือนเดิมเราจะต้องคิดเกมมาใหม่ถ้าใครมีไอเดียเกมก็ส่งมาได้ทาง ดี เอ็ม และที่สำคัญครับเรายังรอสิ่งหนึ่งอยู่สปอนเซอร์ครับสปอนเซอร์นะครับในซีซั่นสองนี้เรา
อ่าใช่แล้ว <laughs> ติดต่อมาได้นะฮะ
เราอยากแจกหนักแจกจริงยิ่งกว่า Big C เพิ่มอีกนะฮะเออนะฮะอยากแจกใหญ่กว่าเดิมนะฮะต่อมาครับเป็นสนทนาแบบเซอร์เป่ายิงฉุบเราเคยทำมาแล้วนะครับจังเก้นอันนี้คือเป็นไลฟ์แบบรายการสนทนาแบบเซอร์นี่แหละแล้วเราก็เป่ายิงฉุบกันสดๆเลยนะครับหนึ่งเดียวเท่านั้นแค่เป่ายิงฉุบให้ชนะคุณก็จะได้ของรางวัลสุด
<laughs>
Exclusive ของพวกเราไปเลยตอนนั้นเป็นกล่อง Farm for Fun หนึ่งแล้วก็ได้สนับสนุนจากเพจพี่เข็มเจดาเพกาวอ่า
อ่า
นี่แปดคนที่เข้าแข่งขันนะครับที่หนึ่งเราก็ได้ไปเรียบร้อยเป็นน้องน้ำปิงชนะไปแล้วก็ได้ไปถ่าย two shot เจดาด้วยในวันนั้นโปรเจกต์ต่อไปครับเป็น Movie Story เดี๋ยวพี่ส่งให้น้องซันเลยครับเล่าสักนิดนึงอันนี้เป็นโปรเจกต์น่าสนใจ
ก็ Movie Story นะครับ ก็จริงๆอ่ะเมื่อก่อนอ่ะในช่องผมอ่ะจะมีเป็นช่วงชื่อช่วงนี้เลยครับ Movie Story เป็นเกี่ยวกับหนังสั้นอะไรเงี้ยซึ่งผมเป็นคนทำขึ้นมาเอง แล้วก็ลงในช่องผมครับ ก็ทำทั้งหมดสองเรื่อง เรื่องแรกก็จะชื่อเรื่องเปิดใจนะครับ อันนี้คือเหมือนถ่ายคนเดียวตั้งกล้องเองในห้องเลย ตั้งแต่สมัยประมาณสามปีที่แล้วครับผม ทีนี้เรื่องที่สองอ่ะมันพิเศษตรงที่มีนักแสดงรับเชิญมาร่วมแสดงด้วย ก็คือไม่ได้ถ่ายคนเดียวแล้วผมไปเป็นตากล้องแล้วก็ไปถ่ายตัดต่อเองอะไรอย่างนี้นะครับ ก็หาน้องที่แบบว่าตามตามไอดอลด้วยกันอะไรเงี้ยมาเป็นนักแสดงครับผมก็นี่ถ่ายที่งานเลยครับผม
อ่า
เรื่องนี้พี่เพชรก็เคยมาร่วมแสดงด้วยนะครับผม
อ่านี่โอ้โหโอ้โหหน้าผมตอนนั้นยอด
นี่ ถ้ายังมองหน้าพี่เพชรไม่ชัดพอนะครับ เดี๋ยวผมมีอีกรูปหนึ่งมีชัดแน่นอน
โอ้โหใครใครว่าแล้วทำไมถึงไม่ให้กูตรวจสไลด์ครบ เพราะว่าแบบแม่งดึงออกเลยบอกเออพี่สไลด์ครบแล้วผมก็บอกเออไม่มีแล้วมีแค่นี้จริงเหรอ
โปรเจกต์ในปีนี้ผมอะรู้สึกว่าเราแบบเริ่มมีช่อง YouTube ใจเผลอแล้วมันช่องรวมช่องใหญ่แล้วแล้วก็เราอะเริ่มแบบเรียกว่าไงอะเป็นครอบครัวอะมีแบบคนเยอะขึ้นอะไรเงี้ยผมก็อยากที่จะแบบว่ากลับมาทำหนังสั้นอีกรอบหนึ่งในรอบแบบ
อืม
สองสาม ปีที่ผมไม่ได้ทำมาแล้วก็ตอนเนี้ยอยู่มหาลัยแล้วไงมันเรียนสายภาพยนตร์อะแล้วก็อยากเอาวิชาที่เราได้เรียนมาส่วนหนึ่งเนี่ยมาใช้พัฒนางานในปัจจุบันให้มันดีขึ้นไงให้มันมีความดีกว่าเมื่อก่อนอะไรเงี้ยซึ่งเมื่อก่อนอะมันจะเป็นแบบงานระดับเด็กมัธยมอะทุกคนมันก็ยังไม่ได้ดีมากขนาดนั้นนะแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเออเรามีความรู้ระดับหนึ่งแล้วเราก็อยากที่จะกลับมาทำหนังสั้นเรื่องใหม่อะไรอย่างงี้ครับผม
อืม เราก็มีการคุยกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องบทต่างๆนะครับบทบททอทหารนะไม่ใช่บทแบบบทอย่างนั้นเฮ้ยมันเยอะจังวะ ทำไมรูปมันเยอะจังวะ คือก็มีการคุยเรื่องแบบบทหนังว่าเอออยากได้
อืม
feel ประมาณไหนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์โควิดอันนี้สำคัญมากเพราะว่าพอมันเกิดโควิดขึ้นมาเนี่ยมันทำให้เราไม่สามารถมาเจอกันหรือถ่ายแล้วเราไม่รู้ว่าแนวหนังที่เราจะทำอ่ะมันจะไปสอดคล้องกับการมาเจอกันหรือเปล่าสมมุติว่าเราจะทำหนังแบบแนวอ่ะอย่างเงี้ยเป็นหนังที่เป็นการไปเจอกันงานอีเวนต์ไอดอลอะไรต่างๆเงี้ยครับอ่ะถ้ามันมีการจัดอีเวนต์เราก็ต้องไปที่งานแล้วก็ไม่รู้ว่ากว่าจะจัดอีเวนต์ได้เนี่ยมันคือเมื่อไหร่เชื่อไหมมันอธิบายยากมากเพราะผมดูหน้าตัวเองเมื่อกี้
ใช่
บทภาพยนตร์หรือแนวทางอะเรามีการคุยกันอยู่บ้างเรื่อยๆนะครับ
ทางนี้ตอนนั้นขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในการถ่ายทำช่วงนั้นด้วยว่ามันสามารถถ่ายได้ไหมเพราะว่าเราต้องถ่ายที่งานอีเวนต์จริงๆไงซึ่งอันนี้คือถ่ายที่อีเวนต์ two shot
อืม
เมื่อจะมาจาครับผมถ้ามันไม่มีอีเวนต์กลับมาจัดโควิดระบาดหนักกว่าเดิมก็อาจจะไม่ได้ถ่ายนะผมวันนี้ประกาศไว้ล่วงหน้าเนาะ
โปรเจกต์อีกอันหนึ่งซิงเกิล by ใจเผลออ่ายังไงครับน้องซัน
ผมพูดเหรอ
เออยังไงไม่รู้ผมไม่รู้เออยังไง
ไม่รู้อันเนี้ย
เอางี้มา spoil อะซิงเกิลมันก็มันก็คือเพลงอะเนาะก็รอติดตามแล้วกันนะครับส่วนเพลงของใครอะไรใครร้องยังไงกี่เพลงก็รอติดตามแล้วกันครับแล้วก็น่าจะลงในช่องใจเผลอนี่แหละครับผมรายรายละเอียดเรายังไม่เจาะลึกแล้วกันก็รอติดตามนะครับผม
อ่า อ่าอาจจะมีเป็นมีทำเอ็มวง เอ็ม วี อะไรอย่างเงี้ยอ่ะรอดูเอออะไรอย่างเงี้ยจากพวกเราสามหนุ่มสามมุมอะไรอย่างเงี้ยซิงเกิลหินผา
<laughs>
เฮ้ยน่าสนใจน่าสนใจซิงเกิลหินผาเอออุ้ยเหมาะกับเซอร์อยากให้เซอร์ร้องเลยซิงเกิลหินผาเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็มีนะ ของดี
เดี๋ยวลองแต่งเพลงก่อนนี่ก็เป็น We Talk to You สองพันยี่สิบสอง ของสนทนาแบบเซอร์ครับผม